วันนี้ก็จะเป็นจักระที่สองนะคะที่เรียกว่าสวาธิสถานจักระ ซึ่งนับว่าเป็นจักระที่มีความสำคัญอย่างมากในชีวิตของมนุษย์นะคะเพราะว่าควบคุมอวัยวะต่างๆในร่างกายเยอะมากแต่จักระสวาธิสถานนะคะถ้าดูในชาร์ต จะเห็นเป็นวงกลมสีเหลืองนะคะอยู่ข้างบนกระดูกสามเหลี่ยมนะคะเป็นเป็นจักระวงกลมสีเหลืองนะคะจักระสวาธิสถานเนี่ยค่ะ วิธีทำงานเขานะคะเขาจะหมุนเป็นวงกลมตรงกลางท้องเราเนี่ยค่ะที่ที่เห็นเนี่ยตรงกลางท้องเราจะเรียกว่า บริเวณที่เขาเรียกว่าภาวะสาครหรือว่า void เดี๋ยวเราจะอธิบายต่อไปนะคะแต่สวาธิสถานเขาจะหมุนเป็นวงกลมอยู่รอบๆ void รอบๆท้องนะคะ เขาจะทำหน้าที่ ดูแล รักษา อวัยวะเหล่านั้น ที่อยู่ในช่องท้องเราทั้งหมดเลย แล้วก็ยังเก็บนะคะเอาปัญหาในช่องท้อง มามาเขาเรียกอะไรมากรองนะคะมาทำให้มันบริสุทธิ์ขึ้น ดังนั้นคุณแม่ศรีมาดาจีบอกว่า สวาธิสถานนะคะหน้าที่เขาหนักหนาสาหัส เขาดูแลอวัยวะเยอะมาก ในขณะเดียวกันคือเขาดูแลพลังอำนาจในการคิดของมนุษย์คือเมื่อไหร่ที่มนุษย์ใช้ความคิดเนี่ย จะไปใช้พลังจากสวาธิสถานด้วย และถ้าเราใช้พลังแห่งความคิดและก็การกระทำมากจนเกินไป มันก็จะไปแบ่งแยกเอาพลังงานที่จะไปดูแลอวัยวะต่างๆด้วยอันนี้โดยพื้นฐานก่อน จักระสวาธิสถานนะคะจะเหมือนทุกจักระเลยนะคะก็คือว่าเขาจะมีจักระอยู่ตรงกลางสวาธิสถานกลางสวาธิสถานซ้ายสวาธิสถานขวา และเขาก็จะมีภาพสะท้อนจักระอยู่บนนิ้วมือนะคะถ้าดูในรูปก็คือ นิ้วสีเหลืองก็คือนิ้วโป้งของเรา ดังนั้นถ้าเกิดอะไรผิดปกติขึ้นนะคะที่จักระสวาธิสถาน เราอาจจะสัมผัสความผิดปกตินั้นในรูปแบบของไฟฟ้าสถิตไฟฟ้าช็อตนะคะแป๊บแป๊บแป๊บที่บริเวณนิ้วโป้งนะคะ จะเป็นซ้ายหรือขวาก็ตามอันนั้นแปลว่าเกิดความผิดปกติขึ้นกับจักระสวาธิสถานแล้ว จริงๆสวาธิสถานเขาก็จะมีภาพสะท้อนจักระทุกจักระนะคะเขาจะมีที่ตั้งอยู่บน เท้าเราด้วย บนศีรษะของเราด้วยแต่ตอนนี้อาจจะละเอียดเกินไปเราไม่ต้องสนใจนะคะเราสนใจที่นิ้วมือก่อนก็คืออยู่ที่ นิ้วโป้งแล้วก็จักระนี้จะมีหกกลีบด้วยกันนะคะบางจักระก็มีสี่กลีบนะคะบางจักระก็หกกลีบจะไม่ไม่เหมือนกัน เราจะเห็นว่าคุณสมบัติหลักเลยหน้าที่ สำคัญที่สุดของจักระสวาธิสถานคือเขาคือจักระที่ทำให้เราสามารถ create สร้างสิ่งต่างๆนะคะ การสร้างของมนุษย์เนี่ยค่ะจะสร้างด้วยความคิดจะสร้างด้วยมือนะคะเป็นสร้างสร้างด้วยมืออาจจะเป็นศิลปะนะคะ แต่งเพลงเล่นดนตรีนะคะ เป็นสถาปนิกสร้างโลกสร้างจักรวาล ความสามารถในการสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ เป็นความสามารถของจักระสวาธิสถานนะคะเพราะฉะนั้นคำคำภาษาอังกฤษนะคะสำหรับคุณสมบัติของสวาธิสถานคือ creativity ทีนี้มาดูกันนะคะว่า ทำไมสวาธิสถานเขาจึงเป็นคนคุมเป็นคนให้พลังอำนาจในการสร้างสิ่งต่างๆส่วนหนึ่งก็เพราะว่า เขาเป็นคนเปลี่ยน fat cell ค่ะเซลล์ fat อะค่ะไขมันนะคะที่อยู่บริเวณท้องของเรา ให้ขึ้นไปเป็นพลังงานหล่อเลี้ยงสมองของเราอันนั้นเรื่องที่หนึ่งนะคะอันที่สองคือ สวาธิสถาน ฝั่งซ้ายนะคะ เขาเหมือนเป็นซอฟต์แวร์ ของความรู้ที่บริสุทธิ์ ความรู้ที่บริสุทธิ์จะสถิตอยู่ที่สวาธิสถานซ้าย แล้วก็สติของเรา สติคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์รับรู้สิ่งต่างๆทำให้มนุษย์สาสามารถเอาใจเราไปจดจ่อกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ สติของมนุษย์จะอยู่ที่สวาธิสถานขวานะคะ ท่านพอพอพอจะนึกอะไรได้ไหมคะ สัมมาทิฏฐิความรู้ที่บริสุทธิ์สัมมาสติ สติที่บริสุทธิ์นะคะสวาธิสถานเขาคุมความรู้ที่บริสุทธิ์และสติที่บริสุทธิ์ ไม่ว่าเราจะสร้างสิ่งใดก็ตามนะคะในโลกนี้ในจักรวาลนี้ การสร้างของเราถ้าสร้างโดยความรู้ที่ผิด ออกมาก็ จะไม่มีคุณค่าที่คงทนถาวร สร้างด้วยสติที่มันครึ่งครึ่งกลางๆงานก็ไม่มีทางจะออกมาสมบูรณ์นะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สวาธิสถานของเราสมบูรณ์ งานสร้างของเราเนี่ย จะสมบูรณ์แบบหรือมีคุณค่าเป็นที่จดจำยาวนาน อย่างบางคนนักดนตรีบางคนเนี่ยค่ะแต่งเพลงมา สองสาม อาทิตย์ สองสาม เดือนคนก็ลืมแล้วอาจจะดังแต่ว่าคนลืมไปแล้วเดือนเดียวสองเดือนนะคะ แต่ดนตรีคลาสสิกอย่างอันนี้ค่ะวิวัลดีหลายศตวรรษแล้วนะคะก็ยังอยู่ Four Seasons ภาพวาดอย่างโมนาลิซาก็ไม่ทราบเพราะอะไรนะคะจนบัดนี้ผ่านมาเป็นสิบศตวรรษแล้วนะคะก็ยังหลายหลายหลายศตวรรษแล้วนะคะคนก็ยังชื่นชมอยู่อันนี้คือคุณสมบัติของ สวาธิสถาน
Swadhisthana chakra helps in our creativity.
Nowadays, you know, for our working, we need to be always ahead of the time and need to have some new ideas to do the things more effectively. So when our Swadhisthana chakra is open, your brain work about more creative ideas. Like two example of very past, you had given a painting of Mona Lisa and Vivaldi. So these are the paintings done sometime, but everybody after so many years still appreciating that. I mean, the creativity was there. In a similar way, every day is important for us, and in every day we should be bringing some creativity in whatever work we do. For the students, it's for the studies, for the working people, for, for their job related thing or any area where are we. So when the Kundalini rise from the second chakra, it flourish the area left and right, Swadhisthana, what we say. And in the medical science, also this area, the fat is transformed to the brain and it enlightened and expand the brain. So Swadhisthana chakra is very important for us being a creative person and, and being a successful person. Of course, it is leading by the pure knowledge, which is we are we always say on the left side of Swadhisthana and right side is pure attention. Both of the, these things create pure creativity.
โลกปัจจุบันเนี่ย เหมือนข้อเรียกร้องทางการงานมันมากกว่าเดิม ภารกิจหน้าที่ของคนมากกว่าเดิม ชีวิต เร่งรีบมากกว่าเดิม แต่เมื่อจักระสวัสดิสถานเปิดขึ้น คุณสมบัติของเราในเชิงการสร้างสรรค์การคิดนะคะมันมันจะเข้มแข็งขึ้นจะเร็วขึ้น จริงๆคุณแม่ศรีมาจีเคยบอกไว้ว่าคนที่ไม่เคยครีเอทีฟเลยไม่เคยแต่งเพลงได้เลยไม่เคยเขียน กาบกลอนได้เลยนะคะแต่ถ้าสวัสดิสถานเปิดแล้วอยู่ๆก็จะทำได้ก็มีนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคุณซันดิฟก็คือจะเป็น คนทำงานจะเป็นนักเรียนนักศึกษาทุกๆคนนะคะต้องการพลังอำนาจแห่งการสร้างสรรค์หรือที่เรียกว่า creativity ทั้งนั้นนะคะแต่ทำอย่างไรสวัสดิสถานจะเปิดขึ้นนะคะอวัยวะที่อยู่ในช่องท้องที่จักระสวัสดิสถานเขาควบคุมนะคะมันมากมายไปหมดเลยค่ะจริงๆจะว่าไปในร่างกายเราเนี่ย อวัยวะส่วนใหญ่นะคะที่มีความสำคัญมากๆต่อเราเขามารวมตัวกันอยู่ในช่องท้อง ให้จักระสวัสดิสถานได้ดูแลนะคะ คุณแม่ศรีมาตาจีเคยเคยบอกว่า <coughs> ทันทีนะคะที่จักระสวาธิสถานขวา ได้รับการชำระล้าง สติของเราเนี่ยจะบริสุทธิ์มากขึ้น สตินะคะสติซึ่ง ใน ถ้าใน tradition ของพุทธศาสนาเราปฏิบัติสมาธิก็เพื่อจะให้สมาธิดีขึ้นนะคะให้สติดีขึ้นเนี่ย ในสัจโยคะเราจะบอกว่าสติจะได้รับการพัฒนาอย่างเป็นไปเองเลยถ้าเราชำระล้างจักระสวาธิสถาน แต่ในขณะเดียวกันนะคะในขณะเดียวกันคือถ้าสวาธิสถานขวาของเราเนี่ย ไม่สมบูรณ์ ไม่สมบูรณ์จากการที่ ใช้ความคิดมากจนเกินไปแล้วก็ตรงสวาธิสถานขวาเนี่ยเป็นที่ตั้งของอวัยวะที่เรียกว่าตับนะคะตับเขามีหน้าที่ ถ่ายเทความร้อน ในร่างกายเนี่ยค่ะ ไม่ไม่ใช่ในร่างกายคือตับเวลาเราคิดนะคะเวลาเราคิดเนี่ยความร้อน มันจะลงไปที่ตับ ถ้าท่านปฏิบัติสัจโยคะไปสักพักท่านจะรู้สึกได้ด้วยตนเองว่ายิ่งคิดตับก็ยิ่งร้อนเหมือนเครื่องยนต์นะคะ แล้วเมื่อไหร่ตับร้อนร้อนมากจนเกินไปเขาก็จะเริ่มถ่ายเทความร้อนออกไปยังอวัยวะอื่นๆในร่างกายซึ่งถ้าอวัยวะอื่นๆในร่างกายรับความร้อนนั้นมากจนเกินไปแต่ที่สำคัญก็คือว่าคนคนนั้นนะคะจะกลายเป็นคนที่มีโทสะอยู่ตลอดเวลา ถ้า สวัสดิสถานขวาเขาไม่ดีก็คือเป็นคนที่ ใช้ความคิด วางแผน กระทำเรื่องทำเรื่องนู้นเรื่องนี้มากจนเกินไป วิ่งไปมานะคะ มีแต่งานงานงานมีแต่ภาระภาระมากจนเกินไปมีแต่คิดคิดคิดมากจนเกินไปตรงนี้คือจักระ สวัสดิสถานขวาของเราจะเสียหายทีนี้มาดูจักระสวัสดิสถานฝั่งซ้ายบ้างนะคะในหน้าต่อไปนะคะจักระสวัสดิสถานซ้ายเนี่ย เมื่อกี้ที่เรียนให้ทราบว่าเป็นที่สถิตของความรู้ที่บริสุทธิ์ เราจะสร้างอะไรขึ้นมาก็ตาม เราต้องสร้างขึ้นมาด้วยความรู้ด้วยทฤษฎี ที่มันเป็นความจริง ที่มันบริสุทธิ์ที่มันตรงต่อ ธรรมชาติของสิ่งนั้นๆนะคะแต่ถ้าเราสร้างสิ่งต่างๆมาด้วยความคิดที่มันผิดด้วยมิจฉาทิฏฐิด้วยอวิชชา สิ่งที่สร้างมาก็จะไม่จีรังยั่งยืนแล้วก็นอกจากนั้นคืออาจจะเป็นอันตรายต่อคนอื่นได้ด้วยนะคะแต่สิ่งสำคัญที่ สัจโยคะจะไม่เหมือนศาสตร์อื่นคือคุณแม่ศรีมาตาจีจะบอกว่า จักระสวัสดิสถานซ้ายหรือความรู้ที่บริสุทธิ์นี้ ถ้าถูกปลุกให้ตื่นขึ้น เราจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า collective consciousness คือ เราจะมีความสามารถรับรู้รับรู้ปัญหาของผู้อื่นรับรู้จักระของผู้อื่นได้ด้วยนะคะอันนี้ท่านต้องพิสูจน์ด้วยตนเองอาจจะหลังจากจบ คลาส เจ็ดแปด ครั้งแล้วนะคะ จริงๆ ถ้าท่านเริ่มรับรู้จักระตนเองได้ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งท่านก็จะสามารถรับรู้จักระของผู้อื่นได้เช่นกันนะคะ